อีกหนึ่งกิจกรรมน่าสนใจนะคะ และเป็นการส่งเสริมไทยเที่ยวไทยด้วย เป็นการกินเที่ยวในทริปสุดหรูนะคะที่เมืองหัวหินค่ะ ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะมาร่วมกิจกรรมนี้กันค่ะ
ค่ะ
กับทาง Gourmet and Cuisine นะคะ จัดทริปกินเที่ยวสุดหรูกับงาน Happy Foodie Party ครั้งที่ 5 ค่ะ มาในธีม Vintage หัวหิน มนต์เสน่ห์หัวหินไม่เคยจางหายนะคะ ซึ่งทาง Gourmet and Cuisine ผู้สร้างสรรค์คอนเทนต์สำหรับสายกินสายเที่ยว ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ มาย้อนความทรงจำแสนหวานกับทริปกินเที่ยวสุดหรู สไตล์ Gourmet and Cuisine กับงานนี้ค่ะ Happy Foodie Party ครั้งที่ 5 ในธีม Vintage หัวหิน มนต์เสน่ห์หัวหินไม่เคยจางหาย พาไปสัมผัสความสดชื่นของขุนเขาและทิวทัศน์งดงามนะคะ ณไร่องุ่น เส้นทางกรุงเทพหัวหิน 17-18 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ พร้อมกับที่พักสุดหรูนะคะ ณโรงแรม Best Western Plus Carapace หัวหิน สนใจติดตามรายละเอียดได้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ของ Gourmet and Cuisine ค่ะ รวมถึงทาง Facebook แล้วก็สแกน QR Code ก็ได้เช่นกันนะคะ เพื่อลงสมัครหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยทันทีค่ะ
เป็นอีกหนึ่งทริปที่น่าสนใจนะคะ ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะ มาร่วมทริปพิเศษนี้กับเรากันนะคะ